กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาผู้หนึ่งเป็นคนจิตใจเมตตาและขยันขันแข็ง วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินตรวจดูทุ่งนา เขาได้ยินเสียงกระพือปีกและเสียงร้องแหลมสูงด้วยความตื่นตระหนก เมื่อเดินไปดูตามเสียงนั้น ชาวนาก็พบกับนกเหยี่ยวตัวใหญ่สง่างามตัวหนึ่งกำลังติดอยู่ในตะข่ายดักนกที่นายพรานนำมาวางทิ้งไว้ ยิ่งมันดิ้นรน เชือกก็ยิ่งรัดแน่นจนบาดลึกเข้าไปในปีกของมัน ชาวนามองดูนกเหยี่ยวด้วยความสงสาร แม้เขาจะรู้ว่าเหยี่ยวมักจะมาโฉบลูกไก่ของชาวบ้านไปกิน แต่เมื่อเห็นมันตกอยู่ในความทุกข์ทรมาน เขาก็ไม่อาจเมินเฉยได้ อยู่นิ่งๆนะเจ้าเหยี่ยว ข้าจะช่วยเจ้าเอง ชาวนาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เขาค่อยๆ ใช้มีดตัดตะข่ายออกทีละเส้นอย่างระมัดระวัง จนในที่สุดนกเหยี่ยวก็เป็นอิสระ มันกางปีกออกแล้วบินวนรอบศีรษะของชาวนาสามรอบ พร้อมกับส่งเสียงร้องดังก้อง คล้ายจะกล่าวคำขอบคุณ ก่อนจะบินหายลับไปบนท้องฟ้า วันเวลาผ่านไปจนเข้าสู่ฤดูร้อนที่แห้งแล้ง วันหนึ่งชาวนาทำงานหนักมาตลอดทั้งเช้าจนเหนื่อยล้า เขาจึงเดินไปนั่งพักหลบแดดอยู่ใต้กำแพงหินเก่าๆที่ดูร่มรื่น ด้วยความเพลียเขาจึงเผลอหลับไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ชาวนากำลังหลับสนิทนั่นเอง เจ้านกเหยี่ยวตัวเดิมที่เขาเคยช่วยชีวิตไว้ก็บินผ่านมา มันสายตาไวเห็นรอยร้าวขนาดใหญ่บนกำแพงหินเหนือหัวชาวนา หินก้อนมหึมากำลังจะถล่มลงมา เหยี่ยวรู้ดีว่าถ้าส่งเสียงร้องเตือน ชาวนาอาจจะไม่ตื่น หรือตื่นมาก็อาจจะหนีไม่ทัน มันจึงตัดสินใจพุ่งตัวโฉบลงมาจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว แล้วใช้กรงเล็บเกี่ยวเอาหมวกของชาวนาแล้วบินหนีไป ชาวนาสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะแรงกระชาก เขาเห็นเหยี่ยวบินเอาหมวกใบโปรดของเขาไปก็โมโห เฮ้ย เจ้าเหยี่ยวเนรคุณ ข้าเคยช่วยเจ้าไว้ ทำไมมาขโมยของข้าแบบนี้ ชาวนาลุกขึ้นวิ่งไล่ตามเหยี่ยวไปอย่างรวดเร็ว เพื่อจะทวงหมวกคืน เหยี่ยวบินต่ำๆล่อให้ชาวนาวิ่งตามออกมาให้ไกลจากกำแพงมากที่สุด เมื่อเห็นว่าชาวนาปลอดภัยแล้ว มันจึงทิ้งหมวกลงพื้นแล้วบินกลับขึ้นไปบนฟ้า โครม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้นด้านหลัง ชาวนารีบหันกลับไปมอง ภาพที่เห็นทำให้เขาหน้าซีดเผือด กำแพงหินเก่าแก่ตรงจุดที่เขาเคยนอนหลับอยู่นั้น ได้พังถล่มลงมากลายเป็นกองหินมหึมา หากเขายังนอนอยู่ตรงนั้น ป่านนี้คงถูกหินทับร่างแหลกเหลวไปแล้ว ชาวนามองดูหมวกในมือ แล้วเงยหน้ามองเจ้านกเหยี่ยวที่บินวนเวียนอยู่บนท้องฟ้า เขาเข้าใจทันทีว่าเหยี่ยวไม่ได้ตั้งใจจะขโมยหมวก แต่ตั้งใจจะช่วยชีวิตเขาต่างหาก ขอบใจนะเจ้าเพื่อนยาก ขอบใจจริงๆ ชาวนาตะโกนก้องด้วยความซาบซึ้งใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำดีได้ดี การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ความดีนั้นมักจะย้อนกลับมาหาเราในยามคับขันเสมอ